สอง2 2 4 2 3สองสอง0 2 6ส2 74อง6 2 98 2สองสสองหสองสองเปหสองสองเป็น20 21เป็น22 22เป็น24ีแม่สามสมง 12ม5 5 3 68 3 7ามห8า4 3 9 27า0มามเ24ตาม9ป7ตาม10เ็ป็น30ต1ามเป็น33ต2าม12เป็น36แม่4ี 1, 4, 2, 8, 32, ่4ี2หนึ่ง4ีีีสี

5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60แม่6 6 1 6 6 2 12 6 38 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60

928 9327 9436 9545 9654 9763 9872 9 2, 18, 9 8เ9 0เป็น90 91เป็น99 92เป็น108แม่10 1110 1220 1330

11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 mm, 10, 11ก0เจ1เป็น110 11 11เป็น121 11 12เป็น132แม่12 12 1 12 2> 12? 1> 12, 11, 2, 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 7 2 12 7 84 12 8 96 12 9 108 12 10 1เ12ป็น120 1211เป็น132 1 2 12เป็น144